ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอฮอยลุนมาแล้ว การ์นาโชห้ามเจ็บห้ามป่วย 5 ข้อแมนยูพลิกนรกแซงสยบวิลล่า ถือเป็นเรื่องน่าเซอร์ไพรส์ไม่น้อยที่แมนยูไนเต็ดสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลในวัน Boxing Day ได้อย่างไม่น่าเชื่อ กับการระเบิดฟอร์มโกงความตายเห็นๆจากที่ตกเป็นรองแอสตันวิลล่า 2-0 ในครึ่งแรกของเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอังคารที่ 26 ธันวาคม กลับมาแซงชนะสิงห์ผงาดได้อย่างสุดบรรยาย 3-2 โดยเกมนี้นอกจากเจ้าหนูอเลฮันโด การ์นาโชจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น เป็นที่พึ่งคนสำคัญด้วยการยิง 2 ประตูปลุกผีได้สำเร็จแล้ว ราสมุส ฮอยลุนที่เกือกทื่อมานานในเกมลีกอังกฤษยังสอยตะข่ายเม็ดแรกเป็นประตูชัยของทีมได้สำเร็จอีกต่างหาก 1 ผีพิการโรคเดี้ยงรังควานต่อ แมนยูไนเต็ดประสบกับปัญหามีนักเตะบาดเจ็บเล็กน้อยเพิ่มอีก 2 ราย และส่งผลให้ลุค ชอว์กับโซฟิยานอัมราบัตหมดสิทธิ์ลงเล่นเกมต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า รวมแล้วผีแดงสลับโผนักเตะตัวจริง 4 รายจากการออกไปแพ้เวสต์แฮม 2-0 โดยที่ราฟาเอล วารานหายป่วยกลับมาลงสนามเป็นตัวจริง เช่นเดียวกับมาร์คัส แรชฟอร์ด คริสเตียน เอริกเซน และเดียโก้ ดาโล สำหรับ 3 รายที่หล่นไปรับบทตัวสำรองประกอบด้วยสกอตต์ แม็กโทมิเนย์ อันโตนี่ และวิลลี่ กรัมวาร่า ขณะที่ชอหลุดโผ 2. สิงห์ผงาดปรับโผหลังเจ้าดาบคู่แอสตันวิลล่าเปลี่ยนขุนพลตัวจริงรวม 2 รายจากเกมล่าสุด ที่พวกเขาทำได้แค่เปิดบ้านไล่ตีเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-1 ในช่วงทดเวลา ที่แน่ๆทีมเยือนปราศจากแมตตี้แคสที่ติดโทษแบน ขณะที่มูซาเดียบีตกเป็นตัวสำรอง โดยมีดิโก้คาร์ลอสกับเลนโดเดนดองเกอร์ได้ลงบู๊ 3. ทีเด็ดลูกสูตร อันที่จริงแมนยูไนเต็ดเปิดฉากบุกใส่วิลล่าได้อย่างน่าดูชม เพียงแต่ยังแก้ปัญหาปืนฝืดไม่ได้ และสุดท้ายมาโดนทีเด็ด 2 ลูกนิ่งจากทีมเยือนเล่นงานเข้าให้อย่างจัง ประตูแรกในนาทีที่ 22 จากฝีเท้าของจอห์นแม็กกินส์ถือเป็นลูกสูตรที่สิงห์ผงาดนำมาใช้อย่างได้ผล และทำเอาแมนยูไนเต็ดทำตัวไม่ถูก เนื่องจากเลออนเบลลี่เข้าไปยืนในตำแหน่งล้ำหน้ารบกวนสมาธิขององเดโอนาน่าก่อนวิ่งกลับออกมา จนทำให้นายทวารทีมชาติแคเมรูนเสียสมาธิ และโดนลูกฟรีคิกกึ่งยิงกึ่งผ่านจากแม็กกินพุ่งตกพื้นกระดอนเข้าประตู เท่านั้นไม่พอทีมจากมิดแลนด์มาได้ประตูเพิ่มถัดจากนั้นอีกแค่ 4 นาที ซึ่งก็น่าจะเป็นลูกสูตรของทีมเยือนอีกเช่นกัน ที่ได้ลูกเตะมุมด้านขวาแล้ว เกลมองลองเล่สลัดนีคอบบี้ไมนูตัวประกบ ไปโขกบอลย้อนกลับมาหน้าประตูให้เดนดองเกอร์แย่ขาส่งบอลตุงตาข่าย แม้จะว่าไปเกมใน 45 นาทีแรกของทีมเจ้าบ้านไม่ถึงกับแย่ เนื่องจากพวกเขาครองบอลได้เท่ากับอาคันตุกะพอดีเป๊ะ 50-50% และได้ยิง 7 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้ง ขณะที่วิลล่าได้ยิง 6 ครั้งและเข้ากรอบ 2 ครั้ง เป็น 2 ประตูที่เกิดขึ้น 4. การ์นาโชที่พึ่งหนึ่งเดียวฮอยลุนเปิดบัญชี แม้หลายเกมที่ผ่านมาแมนเต็ดจะประสบกับปัญหาในการคว้าชัยชนะ อีกทั้งฟอร์มการเล่นที่เลวร้ายสุดบรรยายด้วย แต่การ์นาโชเป็นแค่ขุนพลคนเดียวของทีม ที่พอจะเนรมิตผลลัพธ์ให้ทีมได้ในช่วงที่พลพรรคเรดเดวิลแทบทุกราย นัดก่อนฟอร์มตกแบบกูไม่กลับ กระทั่งในที่สุดดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาสร้างชื่อได้อย่างระบือรือลั่นอีกครั้งในเกมต้อนรับการมาเยือนของวิลล่า โดยเหมาซัดคนเดียว 2 เม็ดในครึ่งหลัง ให้ทีมไล่ตีเสมอได้ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าส่งผลให้เพื่อนร่วมทีม มีลูกฮึดที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน พลิกสถานการณ์สยบทีมเยือนอวดแฟนบอลของตัวเอง เท่านั้นไม่พอเหมือนสถานการณ์เป็นใจที่ฮอยลุนสามารถนับหนึ่งกระทุ้งเม็ดแรกในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับทีมได้ด้วย ซึ่งนอกจากจะสวยงามเด็ดขาดบาดตาแล้ว ยังมีความสำคัญถึงขนาดพาทีมคว้าชัยชนะอีกต่างหาก เป็นอันว่าสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กเช็คบิลในเกมพรีเมียร์ลีกจนได้หลังท้าบอดมานาน 14 นัด และต้องใช้เวลานานถึง 1,027 นาทีสำหรับการ์นาโชประตูตีไข่แตกของเขานาทีที่ 59 เป็นเม็ดแรกที่แมนเต็ดส่งบอลเข้าประตูคู่แข่งได้สำเร็จ หลังจากพวกเขาไม่อาจซัดประตูได้เลยในทุกรายการ นานถึง 439 นาที นับตั้งแต่สกอตต์แม็กโทมิเนยิงประตูชัย เกมดวลกับเชลซีได้ในนาทีที่ 69 ช่วงต้นเดือน 5. เทนฮากตาสว่าง ถึงตอนนี้น่าจะบอกได้ว่าเทนฮากสมควรตาสว่างได้แล้วสำหรับการวางหมากให้ทีมลงเล่น เมื่อนัดปะทะกับแอสตันวิลล่า โดยเฉพาะเกมในครึ่งหลังที่ผีแดงเล่นกันได้อย่างน่าประทับใจในสไตล์วิ่งสู้ฟัด จากก่อนหน้านี้กุนซือดัตนิยมให้ทีมเล่นด้วยการบิ้วเกมขึ้นมาจากแดนหลัง แต่จะเห็นได้ว่ามันไร้ประโยชน์เนื่องจากแผงหลังของผีแดงไม่มีนักเตะจำพวกเชิงสูงเบสิกแน่น ประกอบกับโอนาน่าเองบางทีก็ก่อความผิดพลาด มันจึงทำให้ผลงานของทีมเลวร้ายอย่างต่อเนื่อง มองกันตามความเป็นจริงแมนเต็ดไม่ได้มีประสิทธิภาพในแดนกลางเหนือกว่าคู่แข่งเช่นกัน ดังจะเห็นว่าแม้แต่เกมที่ดวลกับคู่ต่อสู้ที่ต่ำชั้น มีหลายเกมที่พวกเขาครองบอลเป็นรองอย่างน่าตกใจ และที่สำคัญแทคติกของเทนฮากที่พยายามเน้นให้ทีมเน้นครองบอลเป็นสำคัญ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์เลยแม้แต่น้อย เนื่องจากมันทำให้เกมรุกของแมนเต็ดต่อบอลกันอืดอาดล่าช้า และไม่อาจสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้ จนกระทั่งเกมบุกกับวิลล่าเทนฮากหันมาให้นักเตะเล่นด้วยการเน้นวางบอลยาวออกปีกเป็นหลัก และลดการครองบอลสั้นในแดนกลางลงไป เนื่องจากปีศาจแดงมีตัวริมเส้นที่ปราดเปรียวว่องไวในสังกัดหลายราย ที่พร้อมอาศัยความเร็วสร้างปัญหาให้กับแนวรับคู่แข่งหวาดผวาได้ และในที่สุดมาเกมนี้ก็ได้ผลเป็นอย่างดี ถึงขนาดพลิกสถานการณ์ที่ตกเป็นรองทีมชั้นดีอย่างสิงห์ผงาดก่อนในครึ่งแรกถึง 2-0 กลับมาแซงชนะได้ 3-2 อันเป็นสิ่งที่สาวกเรดอาร์มี่ไม่ได้เห็นจากทีมรักมานานหลายปีแล้ว จบเกมแมนยูไนเต็ดครองบอลไปรองวิลล่า 46-54% แต่หาโอกาสสอยตะข่ายได้มากกว่า 13-10 ครั้ง และส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า 7-4 ครั้ง ซึ่งน่าจะบ่งบอกได้ว่าเทนฮากเดินมาถูกทางแล้ว หากหวังพาทีมคว้าผลลัพธ์ เนื่องจากชัยชนะย่อมสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด และไม่จำเป็นเลยที่ผีแดงจะต้องเล่นแบบสร้างเกมจากแดนหลัง ให้เหมือนกับทีมชั้นนำทั้งหลาย เนื่องจากกาลเวลาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาไม่อาจเอาดีกับสไตล์ที่ว่าได้ นอกจากต้องเล่นโดยอาศัยจุดแข็งของตัวเองเป็นหลัก ด้วยการต่อบอลให้น้อยจังหวะเข้าไว้ เพื่อหาโอกาสยิงประตูให้เร็วที่สุด ชนิดที่ตัดเกมในแดนกลางออกไปเลย และวางบอลยาวให้แผงรุกเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากผีแดงมีเกมโต้กลับฉับพลันที่สามารถเปลี่ยนให้เป็นสกอร์ได้ การ์นาโชโชว์ฮอยลุนปลดล็อก ตัดเกรดแข้งแมนยูเกมพลิกเชือดแอสตันวิลล่าสุดมัน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าชัยชนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดบ็อกซิ่งเดย์ชนิดสะใจเหล่าสาวกเรดอาร์มี่หลังโชว์คัมแบ็กจากการตามหลัง 0-2 กลับมาคว้าชัยเหนือแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งต้องยอมรับว่าแมนยูไนเต็ดเล่นได้สุดยอดมากๆในช่วงครึ่งหลัง และนี่คือผลสอบของลูกทีมเอริค เทน ฮากแต่ละคนในแมตช์นี้ที่โรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ด 11 ผู้เล่นตัวจริง อังเดร โอนาน่า 6.5 คะแนน จังหวะเสียประตูแรกควรทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็มีโชว์ซูเปอร์เซฟช่วงกลางครึ่งหลัง อารอน วาน-บิสซาก้า 7 คะแนน ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีโดยเฉพาะเกมรับฝั่งขวาที่ป้องกันได้เหนียวแน่น ราฟาเอล วาราน 6 คะแนน ฟอร์มโดยรวมส่วนตัวถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูที่ 2 ซึ่งเจ้าตัวน่าจะช่วยป้องกันได้ดีกว่านี้ จอห์นนี่ อีแวน 7 คะแนน ทางบอลดีมีจังหวะบล็อกลูกยิงสวยๆให้เห็น ดิโก้ ดาโล 6 คะแนน ดูไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นแบ็กซ้าย ถึงแม้ผลงานนัดนี้ไม่ได้เลวร้ายก็ตาม คอบบี้ไมนู 7 คะแนน ถือว่าไม่เลวกับการทำหน้าที่กลางรับ แถมเล่นลูกกลางอากาศได้แข็งแกร่งด้วย คริสเตียน เอริกเซน 7 คะแนน ดูเหมือนไม่ค่อยเด่นแต่คุมจังหวะเกมได้ดี ผ่านบอลฉลาด อาลีฮันโด การ์นาโช 9 คะแนน ปั่นป่วนแนวรับวิลล่าได้แทบจะทั้งเกม มีความเร็วจัดจ้าน พร้อมกับทำ2ประตูสำคัญให้กับทีม เป็น Man of the Match นัดนี้อย่างไม่ต้องสงสัย บรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีม 7 คะแนน ยังคงทุ่มเททำงานหนักเพื่อทีมเหมือนเคย และเป็นคนช่วยทีมแย่งบอลกลับมาครอง จนนำไปสู่การได้ประตูตีไข่แตก มาร์คัส แรชฟอร์ด 7.5 คะแนน อีกหนึ่งตัวทีเด็ดและจี๊ดมากในช่วงครึ่งหลัง เล่นมีสติไม่ฝืนและเป็นคนแอสซิสต์ให้การ์นาโชกดประตูตีไข่แตกซึ่งสำคัญมากๆ ราสมุส ฮอยลุน 7.5 คะแนน ขยันมุ่งมั่นและสุดท้ายได้รางวัลตอบแทนแห่งความพยายาม โดยการเป็นคนทำประตูชัยให้กับทีม ซึ่งถือเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในเวทีพรีเมียร์ลีกด้วย หลังจากที่ไร้สกอร์มา 14 นัด ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น อันโตนี่แทนแรชฟอร์ดนาทีที่ 81 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ สกอตต์แม็กโทมิเนแทนไมนูนาทีที่ 81 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ วิลลี่คัมวาล่าแทนฮอยลุนนาทีที่ 89 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แดเนียลกอร์แทนเอริกเซนนาทีที่ 90 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ ฮันนิบาลเมดบรีแทนการ์นาโชนาทีที่ 90 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ ผีลืมหลุม เอริค เทนฮากโวถ้าแมนยูโชว์ฟอร์มแกร่งชนะใครก็ได้ เทนฮากกล่าวว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเยอะมาก จากครึ่งแรกไปสู่ครึ่งหลัง แต่ถ้าคุณมองดูครึ่งแรกคุณเสียประตูจากการเล่นลูกเซตพีซในช่วงเวลานั้นเราไม่มีสมาธิในการเล่นเลย ผมคิดว่าครึ่งแรกเราเล่นได้ดีเลยทีเดียว และพยายามที่จะสู้อย่างเต็มที่ ช่วงพักครึ่งผมบอกกับลูกทีมว่าจงมีความเชื่อมั่น และทำในสิ่งที่เราทำต่อไปให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เราต้องพยายามไล่กดดันอย่างหนัก ตอนที่สกอร์1-2 เราเพิ่มการกดดันมากขึ้น ซึ่งคุณคงเห็นแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น ผมเคยพูดก่อนเกมไปแล้วว่าเราเคยสู้กับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลมาแล้ว ดังนั้นถ้าเราทำผลงานของเราให้ดีที่สุด เราสามารถชนะใครก็ได้ เราเชื่อแบบนั้น แม้ตอนที่ตามหลัง0-2 มันไม่สำคัญเลย เราพยายามสู้ต่อไปแสดงให้เห็นความทุ่มเท และวันนี้พวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเราเล่นด้วยความมุ่งมั่น ผมคิดว่ามันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆ อดีตกุนซืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกล่าว อูไน เอเมรีผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่ามองทีมของตนเล่นได้สุดยอดแล้วใน 60 นาที ก่อนถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงชนะไป 3-2 เอเมรีกล่าวว่าเรามีเกมที่พิเศษ 60 นาที เรา control เกมได้ เราเล่นได้ดีมาก เราคุยกันในห้องแต่งตัวหลังจบครึ่งแรกว่า พวกเขาอาจได้ประตู และมันเกิดขึ้น เราพยายามเล่นด้วยความคงเส้นคงวา เรามีโอกาสที่ดีจากลีออนเบลลี่และจอห์นแมคกิน เราต่อสู้ได้ดีแต่เรายิงประตูเพิ่มไม่ได้ จากนั้นในเวลา 20 นาทีพวกเขาได้ 3 ประตู มันเป็นโมเมนต์ที่ดีของพวกเขา พวกเขาเป็นทีมที่ดี มีนักเตะที่ดีและได้เล่นในบ้าน เป็นเรื่องวิเศษที่เรามี 39 แต้ม แน่นอนว่าเราทำแต้มตกหล่นไปบ้าง แต่เราก็ต้องยอมรับ และตอนนี้ผมโฟกัสไปถึงครึ่งซีซั่นหลังในเกมแรกกับเบิร์นลี่เสาร์นี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ